สำหรับในวันนี้จะขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทในด้านเทวตานุสติกรรมฐานแต่ถ้าว่าการเจริญกรรมฐานขบรนดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเมื่อฟังเรื่องของพระทารุจิริยะไม่แล้วก็ขอให้ถือปฏิปทานนั้นเป็นสำคัญ ว่ากำลังใจของท่านในสมัยที่บวชอยู่ในเวลาที่พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าสมพระนามว่าพระพุทธกระสศาสนาตอนปลายศาสนาเสื่อมใกล้จะเสื่อมที่ทสุดซึ่งบรรดาพระทั้งหลายพระพระวิสุสมิเนเส่วนใหญ่ไม่มีความเคารพในประธรรมวินยัย ทั้งเจ็ดท่านตั้งใจประทุิสมณธรรมเวลานั้นความจริงพระพุทธเจ้าทรงปริพพาแล้วก็เหมือนสมัยนี้แล้วสองท่านผู้ใหญ่ต่างคนต่างก็ดีคือท่านที่หนึ่งสามารถบรรลุอรหัตผลได้ภายในคืนนั้นวันที่สองอีกท่านหนึ่งก็สามารถทำไม่ได้พระนาคามีผล สำหรับอีห้าท่านก็มีจิตใจเหนียวแน่น <c oughs> ไม่ยอมละวิริยะอุตสาหะของตนไม่ยอมรับทัตนาหารที <c oughs> ่ทั้งสองท่านมาถาวายต้งนี้ก็เพราะว่าคิดว่าถ้าเราไม่ได้บรรลุธรรมพิเศษเพียงใดเราจะไม่ยอมกินอาหารของใครเด็กขาดแม่โตจะตายก็ตามที นี่กำลังใจอย่างนี้ระบรนดาท่านพุทธบริษัทเขาจึงจะได้คุณธรรมวิเศษไม่ใช่ว่ามานั่งเวลาเจริญพระกรรมฐานแล้วก็มานั่งกลัวตายเห็นภาพนั่นเห็นภาพนี่กลัวโน่นกลัวนี่ถ้าอย่างนี้นานหน่อยบางทีอาจจะต้องผ่านพระพุทธเจ้าอีกประมาณทั้งยี่สบองค์เศษจริงจะได้มารู้อรหัตผล เป็นอันว่าขอธ่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนจำคำที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสกับพระพายะรืะทารุจริยะว่าเธอเห็นรูปและเป็นเพียงจำเพียงสักแต่ว่าเห็นเห็นรูปและอย่าสนใจในรูปเพราะรูปมันไม่เที่ยงรูปมันเป็นทุกรูปมันเป็นอนัตตาเนี่ยแต่มาธิบายนะ ท่ากล่าวสั้นๆไว้เห็นรูปแล้วจนโย่จงอย่าสนใจในรูปท่านพูดแค่นี้แค่นี้เองก็ปรากฏว่าท่านทารุจริยะสาเร็จอรหัตตผลนิวันดาท่านพุทธศาสนิกนชนนี่ก็เช่นเดียวกันเราพอใจในธรรมะส่วนใดส่วนหนึ่งแล้ว ถ้าไม่สามารถจะเป็นอรหันต์ในชาตินี้ต่อไปถ้าพบองค์สมเด็จปจินสีที่มีนามว่าพระศีอาริยะเมตรตรคือระวังอย่าให้ใจของเรามันลงนรกเสียก่อนเมื่อนั้นพระศีอาริยะเจ้าก็จะสามารถเทศให้แก่ท่านเพียงวข้อสันส้นๆท่านก็จะนด้นรู้มาผลเช่นเดียวกับท่านภาัยยะเมื่อทารุจริยะจงถือปฏิบัานั้นไว้ สำหรับวันนี้ก็จะได้กล่าวถึงเทวตานุสติกรรมฐานคำว่าเทวตานุสติแปลว่านึกถึงความดีของเทวดาตอนนี้เราก็มาต้องนั่งพิจารณากันว่าเทวดาน้่มีดีอะไรที่เราจะต้องไปนึกถึงท่านคำว่าเทวดานี่แปลว,ว่าประเสริฐ ฉะนั้นเทวด,ดามีความดีหลายอย่างอย่างมีกายเป็นทิพย์ไม่เกิดไม่แก่ไม่ป่วยเวลาจะจะทำกิจการงานใดๆก็ไม่มีสุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จด้วยอำนาจของบุญจะไปไหนก็ไม่ต้องใช้ภานะร่างกายไม่สุดโสมนี่เป็นความดีอันหนึ่งแต่ความดีส่วนนี้เป็นผล ความดีที่เป็นเหตุที่ทําคนให้เป็นเทวดานั้นมีอยู่สองอย่างที่เรียกกันว่าเทวธรรมเทวธรรมแปลว่าธรรมท,ที่ทำบุคคลให้เป็นเทวดาก็คือหนึ่งฮิริความระอายแก่ใจสองโอตปะความเกรงกลัวคุณธรรมสองอย่างนี้ทําคนให้เป็นเทวดาได้ แต่าการอธิบายวันนี้ของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายพึงทราบว่าเราพูดกันในฐานะนักปฏิบัติไม่ใช่พูดกันในฐานะนักปริยัติคือเรียนหนังสือนักปฏิบัติกับนักปริยัติเราศึกษากันคนละทางนักปริยัติหาความรู้รอบรอบนักปฏิบัติหาความรู้เพื่อมรมรลุมักผล เางนั้นวันนี้สำหรับเทวตานุสติกมรมฐานก็ยังขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านในแนวทางแห่งการปฏิบัติเทวตานุสติกมัมฐานนั้นมีทำสองอย่างคือหีริความอายโอตปะความกลัวอันดับแรกตอนตอน้นเราควรจะกลัวอะไรเรา,ากรจะอายอะไร ขอยบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายลองคิดว่าการที่เราจะเกิดมาเป็นคนเนี่ยเราเกิดได้ด้วยอะไรที่ยังมีทรัพย์สินใช้โสอ,อยู่บ้างเราเราทำอะไรมาแล้วการที่เราจะมีปัญญาเนี่ยเราทำอะไรมาเวลานี้เราทำอย่างนั้นบ้างหรือเปล่าการที่จะเกิดมาเป็นคนได้โดยย่อหรือว่าหนึ่ง เราเคยเป็นผู้มีศีลห้าบริสุทธิ์มาแล้วสำหรับครวัตสำหรับเองเคยมีศีลบริสุทธิ์มาแล้วสำหรับพระเคยมีศีลสองยีิบเจ็บริสุทธิ์มาแล้วหนึ่งหนึ่งศีล <c oughs> เป็นปัจจัยให้เราเกิดเป็นมนุษย์มันเป็นมนุษย์มีร่างกายครบอาการสาองเหมือนมนุษย์ธรรมดาเขานี่เราจะเป็นมนุษย์ได้เพราะศีล เราจะมีทรัพย์สมบัติเป็นเครื่องใช้สอยบ้างตามสมควรก็เพราะสายทานการบริจาคก,การให้ทานการถวายทานแกประสงค์การให้ทานแกบุคคลที่มีความเดือดร้อนการให้ทานแกสตรีฉันเป็นปัจจัยให้เรามีทรัพย์สมบัตินี่เราจะมีปัญญารู้จักความดีความชั่วได้ก็เพราะอาศัยการอบรมธรรมะมา อันนี้เป็นขอไม่ยากคนที่เคยมีศีลต้องเคยได้รับการอดวโรมธรรมมาก่อนแน่นอนไม่เช่นนั้นจะมีศีลมิได้ <c oughs> <c oughs> นี่เป็นอันว่าทุนใหญ่เดิมของเราที่เราจะมาเกิดเป็นมนุษย์มีทรัพย์สินมีปัญญาก็อาศัยคุณธรรมทั้งสองประการสามประการตามที่กล่าวมาหรือ <c oughs> <c oughs> ว่าหนึ่งเคยให้ทานจึงมีทรัพย์สิน 2. เคยมีศีลบริสุทธิ์จึงเกิดมาเป็นคน 3. เคยอบรมธรรมมาแล้วจึงมีปัญญาตอนนี้ไปเราก็มานั่งใคร่ครวนจริยาของเราว่าคุณธรรมที่ทําให้เรามาเป็นมนุษย์มีทรัพย์สิสนมีปัญญาเวลานี้มันครบถ้วนหรือเปล่าถ้าหากว่าเรามีไม่ครบถ้วนเราก็ควรจะอยาย อายใครอายตัวของเราเอง <c oughs> ว่าเราพยายามทําความดีมาเกิดเป็นมนุษย์ได้แต่ว่าเราทําลายความดีเดิมคือมีศีลไม่บริสุทธิ์เราก็ต้องตกนรกเกิดเป็นเปรตเ,เป็นสุรกายสติฉานใหม่กว่าจะมาเป็นมนุษย์ได้ก่อนนานเป็นการขาดทุน เรามีทรัพย์สินได้เพื่อการให้ทานถ้าเราขาดทานนบร,รมีเกิดชาติหน้าเป็นคนจนเราก็ขาดทุนเรามีปัญญาเพื่อการอบรมธรรมแต่เวลานี้เราไม่สนใจในธรรมเกิดไปชาติหน้าเป็นคนโง่เราก็ขาดทุนอันดับแรกในตอนต้นขมรนดาทานพุทธศาสนิกชนอายตรงนี้สันหน่อยหนึหน่งดีไหม อายด้วยแล้วก็กลัวด้วยอายคิดว่านี่เราไม่สามารถจะสร้างความดีเท่าความดีเดิมเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเราก็ยังไม่สามารถจะสร้างสภาวะให้เป็นมนุษย์คงเดิมได้เดิมหน้าการทำลายสินห้าประการข้อใดข้อหนึ่งเพียงข้อเดียวเท่านั้นทำลายลงนรกได้สบาย ถ้าจากนรกกว่าจะมาเป็นเปรตถั่วจะเป็นอสุรกายกว่าเป็นสัตว์ดิฉันกว่วจะมาเกิดเป็นคนมันนานนักข้อนี้นอกจากอายแล้วก็คนกลัวจะกลัวด้วยหรือไม่น่ากลัวนะควรจะกลัวว่าเกิดมาทั้งทีกลับตั้งต้นใหม่เนี่ยมันสวยเต็มทีไม่ใช่ของดีของเด่นมันเป็นของเลว นี่ในเมื่อเราอายควาเราอายแล้วเรากลัวประเภทนีแล้วแล้วก็ควรจะทำยังไงควรจะส่งเสริมความดีเดิมให้มากยิ่งขึ้นไปเวลานี้เราเกิดเป็นมนุษย์แล้วถ้าตายจากเป็นมนุษย์ไปเกิดในอบายภูมิขาดทุนหนะักถ้าตายจากมนุษย์มาเกิดเป็นมนุษย์ก็ยังชื่อว่าขาดทุนเพราะการลงทุนไม่มีกำไร ทางที่ดีเราก็ควรตายจะมนุษย์อย่างเลวที่สุดเราก็ควรจะเป็นเทวดานี่เราจะเป็นเทวดาได้ยังไงการให้ทานเราก็เป็นเทวดาได้ตามที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าทานนางสักุโสทานนางทานเป็นบันไดให้เกิดบนสวรรค์นี่การที่จะรักษาศีลเราก็เป็นเทวดาได้ที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าศีเลนะสุขติยันติ ศีลเป็นปัจจัยให้เกิดบนสวรรค์ศีเลนะโภกสมทาถ้าเรามาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ก็มีโภกสมบัติมากศีเลนะนิปุติงยันติศีลเป็นปัจจัยเข้าะนิพานได้โดยง่ายน่ทานกับศีลสมามกาาใน้ของบรรดาท่านพุทธบริษัทหลายจงทรงตัวให้มันจะให้ขาดทุน แต่ส่วนที่มันขาดมาแล้วให้แล้วกันไปถือว่านั่นเป็นผลกำไรของความชั่วไม่ใช่ผลกำไรของความดีเป็นกำไรของความชั่วที่มันจะมัดตัวเราไปอบายภูมิแต่ถ้าว่าเราจะยอมไม่ได้เวลานี้เราทราบแล้วว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรปริมศาสดาสอนทางหนีให้เราไว้ นั่นก็คืออบรมใจในด้านสมถกรรมฐานวิปสนากรรมฐานสมถกรรมฐานเป็นวมบายสงบใจมีทั้งหลายมีทั้ง40สบแบบแบบใดแบบหนึ่งก็ได้เราชอบใจแบบไหนทำแบบนั้นวันนี้ว่ากันเรื่องเทวาตานุสติกรมฐานก็แบบของเทวาตานุสติกรรมฐานเป็นเครื่องไปจำใจว่าเราเป็นคนขี้อาย อายความชั่วทุกอย่างถ้าเราให้ทานการทรงเคราะห์ไม่ได้เราก็อายนรรักษาศีลให้บริสุทธิ์ไม่ได้เราก็อายเราไม่สามารถจะทําใจของเราให้ทรงทําได้เราก็อายเราไม่สามารถจะทําสมาธิให้ทรงตัวได้เราก็อายเราไม่สามารถจะทํำมิปัสนาญานให้ทรงตัวได้เราก็อายถ้าเรากลายเป็นคนโลภ เราก็อายโลภถ้าเป็นคนมักโกรธเราก็อายโกรธถ้าเราเป็นคนหลงก็อายหลงหลงตรงไหนและหลงตรงรูปเราฟังเรื่องท่านทาเจ่าท่านท,า,นท,า,นทารุจริยะมาแล้วแล้วก็เรื่องนี้เป็นประทัดฐานว่าองค์สมเด็จพระพิตมาทสงตรัสว่าเมื่อเห็นรูปก,ก็เป็นเพียงสักว์แต่ว่าเห็นอย่าสนใจ ว่ารูปมันมีสภาพไม่เที่ยงรูปมีสภาพเป็นทุกรูปมีสภาพสลายตัวไปนในที่สุดเจอรูปคนรูปสัตว์รูปวัตถกุก็ไม่มีอะไรจีรัง,ย,งยั่งยืนคนเกิดก่อนเราตายไปไม่รู้เท่าไหร่ญาติของเราถ้าจะเสืบสาวเราเรื่องไปมีมากมายเลอเกินถอยหลังลงไปแต่ว่าที่เรารู้จักนั้นน้อยกว่าคนที่เราไม่รู้จักเพราะท่านตายไปนานแล้ว เราจะไปสนใจอะไรกับลูกใน่เมื่อเรามาศึกษาข้อนี้แล้วเพื่อความแน่นอนของจิตเราเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาถ้าเราจะเกิดเป็นเทวินดาแล้วก็ต้องกลับมาเกิดในเป็นคนแล้วก,กลับไปเกิดเป็นนรกเปย์อำนาจของวัตตะสงสยัยก็ไม่เป็นการสมควร ควรจะป้องกันอบา,ายภูมิเส้นเลยนั่นก็คือว่าเราหาทางอายพระพุทธเจ้ากล่าวว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีเมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงไปในท่ามกลางต้องตายไปในที่สุดเราก็มาคิดถึงตอนนี้ว่าชีวิตตินสีของเรานี้จะตายเมื่อไรก็ได้ เป็นพระทารุจริย์จติจริยะท่านกล่าวกับองค์สมเด็จพระสัมมาสมมาาัมพุทธเจ้ากรบบรรดาพระทั้งหลายว่าช่วงเ,เวลาบิณฑบาตขององค์สมเด็จพระจอมไตรใจพอมรออยู่นี่พมรอไม่ได้ผมต้องตั้งใจจะไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศสสันดาหให้ได้เพราะว่าผมไม่มั่นใจในชีวิตของผม แล้วก็ไม่มั่นใจในชีวิตของพระเจ้าว,ว่าในชั่วระยะเวลาไม่กี่นาทีนี้ต่างคนต่างอาจจะตายก็ได้เราก็จงคิดถึงตัวเราเช่นเดียวกันว่าความตายไม่มีนิมิตไม่มีเครื่องหมายจะตายเมื่อไรก็ได้แต่ก่อนจะตายเราก็ต้องแบกความดีบรรจุความดีไว้ให้เต็มอย่างน้อยดีสุดเราจะป้องกันอวัยภูมิให้ได้ อันดับแรกก็มาพิจารณาถึงพระธรรมคําสั่งสอนขอ,ององค์สมเด็จพระจอมไตรที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรารักษาศีลให้บริสุทธิ์ว่าศีลที่พระพุทธเจ้าสอนนี่ดีหรือชั่วก็ว่านั่งคิดเฉพาะครวัตพระเนนว่าตามสิ่งของตนว่าการทําร้ายสิ่งกันะกันดีไหม เราฆ่าเขาเขาก็ฆ่าเราเราตีเขาเขาก็ตีเรามันไม่ดีแล้วก็เลิกคิดในการที่จะวิฆ่าเค่งฆ่าคนและวิฆ่าเคงฆ่าสัตว์ชีวิตของใครใครก็รักนอกจากจะคิดจะไม่คิดในฆ่าวิฆ่าเคงฆ่าแล้วจีกกัน้อมไปในความเมตตาปราณีเสียจะทรงตัวได้เพราะอาศัยพรหมีหารสี่ประจําใจ คืหนึ่งมีความรักสิงกะและกันเป็นปกติ 2. สงส,งสารสิ่งกะและกันเป็นปกติสามไม่ฉาดิสยาสิ่งกะเละกันมีเพื่อนได้ดีพอยินดีด้วยสอุเบกขาเมื่อกรรมใหญ่เข้ามาถึงเพื่อนหรือถึงตัวเราอารมณ์จิตไม่หวั่นไหวยอมรับนับถือกฎขอรกมทำใจให้เป็นสุขถือว่าเกิดมาในโลกมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ ถ้าจิตเราสามารถทรงพรหมีหารสีได้แล้วสินทุกสิขาบทรับรองว่าไม่บกพร่องเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ฉะนั้นการที่รักษาสีให้บริสุทธิ์ไม่ต้องไปนั่งไล่สิขาบทนั่งจับอยู่เฉพาะที่พรหมีหาพรหมีหารสีเท่านั้นคนถ้าเรารักกันเราสงสารกันแล้วก็ฆ่ากันไม่ได้ทำร้ายชีวิตกันไม่ได้ รักทรัพย์รักสินขโมยของข้าไม่ได้ยื้อแย่งความรักไม่ได้โกหกไม่ได้ไม่ดื่มสุรามีไรเพราะรักของสายคนที่อยู่ที่บ้านท่านจะเห็นว่าพระีอหารสี่เป็นอาหารสําคัญสําหรับศินเป็นตัวเรียงศินให้บริสุทธิ์ในเมื่อบันดาท่านพุทธบวรีสแตนไลายปรารบความตายเป็นปกติ มีความคิดอยู่เสมอว่าชีวิตของเราจะตายเมื่อไรก็ได้ไม่ประมาทในชีวิตคิดไว้เสมอว่าเวลาเช้ากินข้าวเช้าแล้วอาจจะไม่ได้กินข้าวกลางวันมันจะตายซะก่อนก็ได้กินข้าวกลางวันแล้วอาจจะไม่ไกินข้าวกลางคืนมันอาจจะตายก่อนก็ได้ไม่กินข้าวตอนย็นนะ กินข้าวก็ตอนเย็นแล้วอาจจะไม่ถึงกับหลับไปในเวลากลางคืนอาจจะตายก่อนก็ได้ดูท่านทารุจริยะฟังเทศเจองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบ่าเดียวๆท่านก็ตายนิพพานเพราะท่านเป็นอรหรันต์ฟังแล้วไม่ทันจะจบเพียงแค่ว่าท่านกล่าวว่าเออเห็นรูปแล้วจนอย่าสนใจในรูปเท่านี้ท่านได้บรรลุอลหรหัตผล พร้อมไปด้วยปฏิสมิทาย,ยานพระพุทธเจ้าทรงรับรองเพ่าเมื่อกี้เวลามันหมดแต่ตอนท้ายก็ไม่มีอะไรทรงรับรองตอนนี้เท่านั้นเป็นอันว่าเราก็ต้องกำหนดจิตอย่างนั้นว่าเราจะแน่หรือว่าเราจะโยไปกี่วัน เมื่อเราไม่แน่ใจก็สร้างความดีเข้าไว้ยอมรับนับถือองค์สมเด็จพระจอมไตรปรมศารสนา,ศา,ศาคือนับถือพระพุทธเจ้านับถือพระธรรมนับถือพระอริยสงฆ์สำหรับประสงค์เนี่แต่มาจำกัดลงไปเฉพาะพระอริยสงฆ์เพราะว่าท่านที่ยังไม่ถึงความเป็นพระอริยเจ้าในไม่แน่นักบางทีท่าข้างนอกดีข้างในเสียสมเถไป ให้ปัญญาพิจรารณาว่าพระพุทธเจ้าคนดีพระธรรมคนดีพระอริยสงฆ์คนดีควรเคารพนับถือไหมแต่เห็นว่าควรเคารพนับถือก็ยึดท่านท่านทันสามรายการเป็นสารณาคมคือเป็นที่พึ่งเอาจิตจับในพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณจะภาวานาว่าพุทโทรธธรรมโมสังโฆก็ได้หรือว่าพุทโธคำเดียวก็ได้ อย่างเดียวไม่ต้องรมรโมสังโฆว่าพุโทโธแล้วก็ถึงรมรโมสังโฆเองให้เกิดเกยจจำอยู่ในจิตสั้นดานเป็นปกติอย่างนี้ชื่อว่าท่านมีความเคารพในไตรสรณาคมตั้งสามรายการครบถ้วน mm hmm. เมื่อมีความเคารพในพระพุทธเจา้าแล้วพระพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าจงรักษาศีลให้บริสุทธิ์ เราก็ตัดสินใจว่าเราจะยอมตัวตายดีกว่าสิงขาดยังไงยังไงเราไม่ยอมให้สิงขาดแน่นอนเป็นนั้นว่าเราก็ทรงศินบริสุทธิ์ถ้าทรงศินบริสุทธิ์เพียงเท่านี้เป็นนั้นว่าคุณธรรมทังสามรายการคือหนึ่งนึกถึงความตายเป็นอารมณ์สองเคารพในพระพุทธประธรรมประสง์ 3. ม,มีศีลห้าบริสุทธิ์สำหรับครวตัตเนต้องศีลสิบพระต้องศีลสองิบเจ็ดเพียงเท่านี้องค์สมเด็จไปชินาสีบรมศาสันดาสัมมาสมุทธเจ้ากล่าวว่าท่านผู้นั้นเป็นประโสูดาบันเพียงเท่านี้เราจะทำได้ไหมถ้าทำไม่ได้เราก็คนอายตัวเองว่าก่อนจะเกิดมาเป็นคนเราเคยมีศีลบริสุทธิ์ ก่อนจะเกิดมาเป็นคนเราเคยมีทานการบริจาคก,ก่อนจะเกิดมาเป็นคนจิตใจเราเคยอบรมธรรมยึดถือธรรมแล้วจะมาเกิดเป็นมนุษย์ถ้าคุณธรรมเพียงสามประการเท่านี้ทำไมได้เราก็ชี้ว่าเป็นคนที่น่าอายและน่ากลัวที่สุดอายความดีเดิมของเราก่อนเกิดแล้ว่ากลัวไบยภูมิที่จะต้องลงแน่นอน อันนี้การกระทําจิตยอย่างนี้เพื่อความดีตามที่องค์สมเด็จเะชินวรบรมศาสนาทรงตรัสว่าแค่พระโสดาวันยังไม่พ้นจากวตาสงสารนังก็ต้องเกิดเป็นทิวันดากับคนรุพรมสลับกันไปเพื่อหวังตัดกําลังใจให้เข้าถึงสุดของควาที่สุดของความสุขคือพระนิพพาน ก็จับเอวธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระวิชิตามานที่เทกับท่านทารุจริจิริยะหรือนภาหิยะว่าเธอเห็นรูปแล้วจงหย่าสนใจในรูปเพืยองศัตว่าเห็นแปลว,ว่าจงหย่าสนใจนีหมายความมาขึ้นชื่อว่ารูปของเราก็ดีรูปของบุคคลอื่นก็ดีเราไม่สนใจทั้งหมด เพราะว่าอะไรพระรูปเป็นีอนิจังหาความเที่ยงไม่ได้รูปเป็นทุกขังมีแต่ความทุกข์รูปแป็นัตนตาจะต้องสลายพังไปเราไม่สามารถจะทรงอยู่กับมันได้ตลอดกาลตลอดสมัยไม่ว่ารูปเรารู้รูปใครเต็มไปด้วยความโศกปรโกโศโครกไม่น่ารักไม่น่าประคับประคอง สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราควรจะพิจารณาเกิดนได้ไง่ายๆเพราะมันของไม่ยากแล้วก็ปฏิบัติตามพระธรรมคําคสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาาเจ้าในมหาสติปัฏฐานสูตรซ <c oughs> ึ่งทุกตอนของมหาสติปัฏฐานสูตรที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาาเจ้าทรงตรัส ว่าเธอเห็นรูปกายแล้วจนนึกว่ามีความรู้สึกว่าเป็นในเพียงสักดว์ตะวันเห็นไม่สนใจแล้วเธอจงไม่สนใจในกายกายกาย,กายภายในคือกายของเราเองด้วยเธอจงไม่สนใจในกายภายนอกคือกายเขาบุคคลอื่นด้วยและก็ไม่สนใจในสิทุกสิ่งทุกอย่างในโลกด้วยคิดว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นอนิจจังไม่เที่ยง สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นทุกขังเป็นทุกสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเมื่อชีวิตสิ้นตักายลงไปเมื่อ,อไรเราต้องออกไปจากร่างเราคือจิตฉะนั้นสมบัติของโลกสิ่งในสิ่งที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตไม่มีความหมายสําหรับเราขึ้นชื่อว่าการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารจะไม่มีสําหรับเรา มนุษย์โลโก็ดีเทมโลรหมโลกกดีเทวโลกก็ด,กกดีเราไม่ต้องการสิ่งที่เราต้องการก็คือพผลิพพานอาราบันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านวันนี้เรื่องเทวตานุสติกรรมฐานมองดูเวลาก็หมดแล้วก็ขอ,อยุติไว้แต่เพียงเท่านี้